Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. Today we are gonna watch an interesting video for me. This is unexpected um, video for me because Thailand is accepting Cambodian refugees to its country. It is very interesting for me. If I was leading Thailand, I would close the borders, but um, this is Thailand's decisions and of course I respect that. The translation of the video is: watch out Cambodians, Thai accepts Cambodian refugees into shelters but asks to confiscate mobile phones to prevent spies. Okay, this is gonna be an interesting video. We are gonna watch it from Top News Live YouTube channel. Thank you my friends for this video and let's start.
มาเดินทางมาเองบางครอบครัวก็มีเจ้าหน้าที่มาส่งมีทั้งชาวไทยแล้วก็แรงงานชาวต่างชาติก็คือชาวต่างด้าวกัมพูชาก็มาหลบอยู่ในศูนย์อพยพนี้ด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะท่านผู้ชมครับวุ่นวายโกลาหลกันตั้งแต่เมื่อคืนแต่หลายฝ่ายก็เตรียมความพร้อมแล้วล่ะคาดว่าเอาแน่นะ
ค่ะ
เขมรเอาแน่เดี๋ยวไปฟังเสียงนะครับของท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองเสม็ดคุณกิตติพงษ์อยู่ละออกันนะฮะ
พื้นที่ตรงนี้ฮะรองรับได้ หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะฮะซึ่งในเวลาขณะนี้ฮะก็มาแล้วจำนวนประมาณ สี่ร้อย นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของประชาชนที่มีความพร้อมก็ยังเดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับที่เดินทางมาก็จะมีในส่วนของแรงงานต่างด้าวที่เป็นชาวกัมพูชานะฮะหรือว่าเป็นต่างชาตินะครับก็ส่วนหนึ่งเราก็ดำเนินการแยกนะฮะแยกแยกห้องแล้วก็ดูแลเรื่องของการเก็บเครื่องมือสื่อสารนะครับขอขอเก็บไว้ก่อนนะครับหลังจากออกที่เราก็จะคืนให้นะครับเพื่อ ระมัดระวังป้องกันเรื่องของการข่าวนะครับเรื่องของความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดตราดเราด้วย
ซึ่ง
ค่ะ
คุณคุณณัฐพงษ์สงวนจิตนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมคณะทำงานก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์พักพิงให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่
Okay.
นะครับก็ไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเพื่อสร้างขวัญและก็กำลังใจแม้จะเป็นแรงงานชาวกัมพูชานะครับแต่เขามาทำงานเขาก็อยู่ในพื้นที่เจ้าหน้าที่ส่วนราชการเราก็ไม่ได้เลือกว่าเฉพาะคนไทยเท่านั้นจะดูแลไม่มีนะฮะแต่ขออย่างเดียวขอความร่วมมือในการเก็บอุปกรณ์สื่อสารและก็พาสปอร์ตนะครับเพราะถ้าเกิดว่าได้เครื่องมือสื่อสารไปส่งสัญญาณไปยังใครที่อยู่ประเทศกัมพูชามันอาจจะเป็นเรื่องใหม่นะฮะก็ต้องการที่จะเก็บแล้วก็เคลียร์ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาก็มาอยู่มาทำงานมารับจ้างก็มากันแบบครอบครัวก็มีแบบนี้นอกจากนั้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ค่ะ ในวันนี้เราไปอัปเดตสถานการณ์ที่จังหวัดจันทบุรีช่วงประมาณ
ครับ
แปดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ช่วงเช้านี่เองนะฮะที่จันทบุรี
เป็นบริเวณตลาดบ้านแหลมอยู่ที่ตำบลเทพนิมิตรค่ะ อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะ บริเวณช่องทางผ่านแดนถาวรด่านบ้านแหลมแล้วค่ะ เราจะเห็นภาพประชาชนชาวกัมพูชานะคะ
ครับ เดี๋ยวทีมงานไปแอดยี่สิบสามก่อนนะครับครับ
Okay.
ครับ
ที่มาสักประมาณ หนึ่งหมื่น คนเลยค่ะ หนาแน่นเต็มพื้นที่บริเวณตลาดบ้านแหลมค่ะ คาดว่าชาวกัมพูชากลุ่มนี้นะคะ น่าจะกลัวกับสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นค่ะ จึงพยายามที่จะเดินทางกลับเข้าสู่ประเทศของตนเอง เบื้องต้นทางประตูช่องคนเดินของด่านถาวรบ้านแหลมจะเปิดในเวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกานะคะ เช่นเดียวกันกับด่านถาวรบ้านผักกาดค่ะ สำหรับด่านถาวรบ้านผักกาดจะเงียบเหงา มีผู้คนชาวกัมพูชาเดินทางกลับไม่มากนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าไม่มีค่ารถโดยสารด้วย แต่ว่าจะมีชาวไทยเนี่ยทยอย
There are lots of people. She said that there are ten thousand people. Are they trying to go Thailand? Th- this is too much. Uh, and it, it could cause problems. But okay, uh, let's continue.
เดินทางกลับข้ามเข้ามาบ้างแต่ว่าประปรายค่ะ ที่หนักก็คือบริเวณตลาดบ้านแหลมนี่แหละค่ะ
ครับ อืม
ประเมินด้วยสายตาผู้สื่อข่าวบอกว่าสักหมื่นคนนะคะ
ก็ชาวกัมพูชานับหมื่นแห่กลับนะนี่นะครับมันกระทบไปหมดครับก็อยู่ที่เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ทางพื้นที่ประสานงานจะดำเนินการตรงนี้กันอย่างไร
ค่ะ
ครับขณะเดียวกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะในโลกออนไลน์ของไทยก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเหมือนกันนะครับในตองอนี้ในตองอูนี้นะฮะไม่เป็นสองรองใครนะครับมีการเปิดพิกัดทหารกัมพูชาคือทหารกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลปินเป็นดาราโซเชียลนะครับจะทำอะไรขยับอะไรก็จะโพสต์นะ
อ่านี่ค่ะ <laughs> อยู่ที่ไหนถ่ายโซเชียลถ่ายคลิปนะคะโพสต์ภาพนิ่ง
โพสต์แล้วก็อัปเดตตลอดนะฮะปรากฏว่าในจุดที่โพสต์เนี่ยเขากำลังขุดคูเลตนะครับขุดหลุมคูเลตทำแนวบังเกอร์วางป้อมปืนกลนะฮะวางป้อมปืนก็มีการขุดวางป้อมปืนนะจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ
ค่ะ
ปรากฏว่าในคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้นะฮะโลกออนไลน์ของไทยแล้วก็ไปถอดรหัสนะคุณชนุตราท่านผู้ชมก็เลยไปถอดรหัสว่าจุดที่เขาวางป้อมปืนนะฮะขุดคูเลตนะทำป้อมยิงเนี่ยอยู่จุดไหนอย่างไรนะครับก็ล่าสุดโอ้โหนี่สุดยอดจริงๆนะฮะบรรยายไม่ถูกเลยนี่พี่น้องคนไทยนี่สุดยอดมากนะฮะป้อมคูเลตเนี่ยได้พิกัดออกมาแล้วด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ว่าอยู่จุดไหนนะคะ
ว่าอยู่จุดไหนเป็นพิกัด จี พี เอส เลยนะฮะโอ้โหนี่พี่น้องคนไทยเนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะครับเรื่องของการคือถ้ามารวมรวมพลังกันนะฮะในการทำเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่เป็นน้ำจิตน้ำใจเดียวกันแบบนี้เนี่ย
แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากนะครับทำได้ดีมากนะฮะออกเป็นพิกัด จี พี เอส ออกมาเลยนะฮะท่านผู้ชมครับนี่นะฮะเขาบอกว่าขอบคุณท่านปิยนันท์สัสิมาศด้วยนะฮะที่เอามาเปิดเปิดเผยแต่
Okay.
I know this. Uh, I think Cambodian soldiers uh, uh, let them let Thai people know their position, right? With their TikTok <laughs> TikTok videos. After their videos from TikTok, Thailand uh, army learned their position. This is very funny. Thailand uh, learned their position with G P S. <laughs> This is very funny. Okay.
ถอดมาจากคลิปนะอันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าไม่ได้เป็นความลับอะไรเลยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือฝั่งกัมพูชา ทหารหารของเขาเนี่ยนะฮะเวลาเขาจะปฏิบัติภารกิจอะไรเขาก็จะขุดคูเล็ตเขาจะทำอะไรก็ช่างเขาจะถ่ายคลิปโซเชียลด้วย นี่จึงเป็นที่มาว่าทหารฝั่งไทยจึงขอความร่วมมือว่าอย่านะฮะอย่าถ่ายคลิปอย่าถ่ายจุดที่ตั้งปืนใหญ่ อย่าถ่ายคลิปในระหว่างที่กำลังพลกำลังเคลื่อนไหวจะทำนู่นทำนี่เพราะถ้าผู้เชี่ยวชาญนะถอดรหัสออกมาได้ อย่างเช่นที่ไทยอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องยากคุณชนุตราเพราะว่าจุดที่เล็งไปเนี่ยนะครับมันมีสถานที่ตั้งมันมีอาคารมันมีตึกมันมีอาคารมันถอดรหัสออกมาได้ว่าเชื่อมอยู่จุดไหนอย่างไร
อา สามารถเล็งมาจากตรงไหนได้บ้างเล็งตรงไหนนะคะ
อ่า นะฮะ
ล่าสุดไปดูในเพจกองทัพเรือค่ะ กองทัพเรือเนี่ยโพสต์นะคะว่ากองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด
ครับ
ลุยฝ่าทุ่นระเบิดชำรากชายแดนตราดผลักดันกำลังต่างชาติ รุกล้ำอธิปไตย และก็บอกด้วยค่ะว่าฝึกอย่างไรรบอย่างนั้นนะคะ นี่คืออัปเดตล่าสุดจากกองทัพเรือค่ะ
ครับฝึกอย่างไร รบอย่างนั้นนะครับอ้าวเอามาย้ำเตือนกันนะสถานการณ์เดี๋ยวเราจะไปติดตามนะครับไปดูถ้อยแถลงนะถ้อยแถลงของคุณเชิดชายใช้ไวยวิทย์นะครับเอกอัครราชทูตและก็ผู้แทนถาวรของประเทศไทยประจำสหประชาชาติซึ่งล่าสุดได้ออกมาแล้วนะฮะล่าสุดได้ออกมาแล้วโดยถ้อยแถลงนะครับที่คุณเชิดชายได้มีการใช้กล่าวใน
Okay.
ที่ประชุมนะครับส่วนห
Permanent mission of Thailand to the United Nations. Okay.
นึ่งนะครับผมขออนุญาตเอาตัดตอนส่วนประเด็นที่สำคัญ โดยคุณเชิดชายบอกว่าผมขอกล่าวอย่างตรงไปตรงมาประเทศไทยถือว่ากัมพูชานี่เป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดและเป็นสมาชิกที่ใกล้ชิดของครอบครัวอาเซียนมาโดยตลอด นับตั้งแต่เอกอัครราชทูต ขออภัยนะฮะ นับตั้งแต่เอกราชของกัมพูชาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ประเทศไทยได้ทุ่มเทความพยายามอย่างไม่ลดละ นะฮะในการสนับสนุนกระบวนการสันติภาพการสร้างชาติและการพัฒนาชาติของกัมพูชา
ค่ะ
คือเราเนี่ยนะฮะไปช่วยเขาตอนที่เขาได้รับเอกราช สองสี่เก้าหก นี่คุณชาติชายโอ้โหสุดยอดจริงคุณชาติชายระบุในถ้อยแถลงบอกว่า เอกราชของกัมพูชาที่ได้เมื่อ สองสี่เก้าหก ประเทศไทยเราได้ทุ่มเท ความพยายามอย่างไม่ลดละ ในการสนับสนุนกระบวนการสันติภาพการสร้างชาติและการพัฒนาผ่านข้อตกลงปารีสเมื่อปี สอง สองห้าสามสี่ นะครับ และการเข้ามาเป็นสมาชิกอาเซียนของกัมพูชาในปี สองห้าสี่สอง ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาประเทศทั้งสองเราได้ร่วมมือกันด้วยเจตนาที่ดีเพื่อประโยชน์ร่วมกันของประชาชนของเรา แต่ในกรณีความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านใดๆก็ตามประเทศไทยกัมพูชาก็มีส่วนแบ่งที่เป็นธรรมในความท้าทายที่แตกต่างนะครับก็เลยอยากจะใช้เวทีนี้อธิบายในเหตุผลว่าทำไมเราต้องมาอยู่ในที่ประชุมในวันนี้ เริ่มจาก ยี่สิบแปด พฤษภาคมมีการปะทะกันเล็กน้อยที่ชายแดน ขณะนั้นทหารไทยลาดตระเวนตามเส้นทางที่กำหนดในเขตแดนไทยเพื่อตอบโต้การยิงที่ไม่ยั่วยุโดยกองกำลังทหารกัมพูชาเข้ามาในดินแดนของไทยกองกำลังไทยถูกบังคับให้ต้องใช้มาตรการในการป้องกันตัวอย่างเหมาะสมและได้สัดส่วนและก็สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศประเทศไทยเชื่อเสมอว่าทวิช่องทางทวิภาคีเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเราก็ขอให้มีการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมเขตแดนก็คือ เจ บี ซี ตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายนไทยเป็นคนขอให้มีการประชุมแล้วก็เดินหน้าในการประชุมนี้แต่เป็นฝั่งกัมพูชาต่างหากที่จะเอาเรื่องสี่พื้นที่เข้าไปสู่วงของศาลโลก
ค่ะ
เรามีความพยายามในวันที่ สิบหก และก็ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาทหารไทยเราได้เหยียบกับระเบิดระหว่างการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในเขตแดนของประเทศไทย ผลก็คือมีทหารสองนายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับตั้งแต่ในส่วนของเดือนธันวาคมเมื่อปีที่แล้ว
Yes.
ก็นำไปสู่การทุพพลภาพและก็ถาวรนะฮะ คือการวางระเบิดเนี่ยตั้งแต่ ธันวาคมเมื่อปีที่แล้วขณะนี้อีกสองนายได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน หลักฐานก็ยืนยันว่าระเบิดถูกปลูกถูกวางในพื้นที่ที่เคยปลอดระเบิดมาแล้วท่านอาจจะตระหนักว่าประเทศไทยได้ทำลายกับระเบิดต่อต้านบุคคลทั้งหมดแล้วรวมถึงถูกเก็บและก็วิจัยฝึกอบรมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
If I understand it, this uh, report correctly, my friends, this report is from Thai ambassador in U S A, and uh, Thailand is explaining the situation and uh, explaining the crime of Cambodia to the um, U S A, right? They are uh, explaining the situation to the U S A. Okay.
ตรงกันในทางตรงกันข้ามรายงานความโปร่งใสของกัมพูชาเองเมื่อเดือนธันวาคมเมื่อปีที่ผ่านมากัมพูชาก็ยังคงเก็บระเบิดประเภทนี้ไว้นี่เป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างโจ่งแจ้ง
Yes.
โอ้โหนี่ชัดเจนนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสัญญาถ้าทีมงานมีภาพระเบิดประกอบก็ให้ดูได้นะ โดยเฉพาะยิ่งอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้กับระเบิดต่อต้านบุคคลหรือที่รู้จักกันในสัญญาอนุสัญญาออตตาวา
ค่ะ
ซึ่งประเทศไทยและกัมพูชาเป็นรัฐภาคีโดยขัดต่อเจตนารมณ์ของปฏิญาเสียมราฐอังกอร์ที่ลงนามในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด จากสถานการณ์ที่ร้ายแรงไทยได้ส่งจดหมายสองฉบับถึงประธานการประชุมรัฐภาคีครั้งที่ยี่สิบสองของอนุสัญญาเราก็ส่งไปแล้วและก็มีการประณามอย่างรุนแรง
Okay.
นะว่าเป็นการจงใจละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของเรา
Okay, I think this is the end of the video. Okay, so this is the end of the video, my friends. Uh, we watched some interesting videos. First, we've learned that Thailand is accepting Cambodian refugees, and this is interesting for me. Uh, I wouldn't do it if I was leading the Thailand, but I respect, of course, the decision. Second, uh, it was funny, Cambodian soldiers were giving their location with their <laughs> TikTok videos. It was very funny. And the third one, um, Thai ambassador was explaining the situation to the American. Okay, we, we watched three news in this one video, and thank you Top News Live YouTube channel for sharing these informations with us. Thank you, my friends, for your suggestions, and thank you for watching it together with me. Have a nice day, take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.